กดที่ตัวเครื่องครับหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็สแกนครับ โอเค เรามาดูที่หน้าจอครับ อันนี้ก็คืองานที่สแกนออกมานะครับ แล้วก็กดนะครับที่ปุ่มสีฟ้านี้นะครับ ก็ทำการเริ่มสแกน ด้านบนมาด้านข้าง เราจะสแกนลงไปตั้งแต่ด้านหน้าก่อน แล้วค่อยมาเก็บด้านหน้าครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่องสแกนนะครับ เป็น สาม ดี Scanner ของ เอ็ก วาย ซี นะครับ สาม ดี Scanner สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือกล่องของเครื่องสแกนเนอร์นะครับ จะมีโลโก้ เอ็ก วาย ซี นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ด้านข้าง เป็นสแกนเนอร์รุ่นเล็กนะครับ ที่มีความละเอียดไม่สูงมากนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หรือ สองร้อย ไมครอน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมครอนนะครับ ก็จะเหมาะกับงานที่เน้นแค่ feature สามารถสแกนสีได้ แต่ไม่ได้เน้นความละเอียดเอาไปใช้ด้านทาง engineer นะครับ ก็สแกนคนให้เด็กสามารถสแกนได้นะครับ ใช้ในการเรียนรู้ในการสื่อการเรียนการสอนได้นะครับ นี่ตัวเครื่อง นี่ตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง เอาออกมานะครับ อันนี้ในกล่องหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตีมาดูรายละเอียดในตัวกล่องก่อนละกัน พวกคู่มือต่างๆนะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีนะครับ แผ่นนี้ จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดพวกซอฟต์แวร์นะครับ ของทางปรินเตอร์แล้วก็ตัวสแกนเนอร์เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ มีรายละเอียดอยู่ แล้วก็จะมีนะครับ สองอันนี้ จะเป็นใบรับประกันสินค้า เห็นไหมครับ เป็นใบรับประกันสินค้านะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง จะเป็นรับประกันสินค้าเหมือนกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ มีสองแผ่น แล้วก็อันนี้เป็น Start Guide นะครับ คู่มือการใช้งานการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัวเครื่องกับตัวคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อ การใช้งาน อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีเป็นภาษาไทยด้วย ก็จะมีอีกแผ่นหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆเลยครับ มันจะมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาไทย มาในตัวกล่องเลยนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทย อันนี้เป็นสำหรับพวก Data Sheet ต่างๆ คู่มือนะครับ แล้วก็จะมีตัว เอส ดี card มาให้ด้วย เอส ดี card ครับ ข้างในจะมีซอฟต์แวร์ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ หรือว่าจะดาวน์โหลดออนไลน์ก็ได้นะครับ เอส ดี card นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันครับ เดี๋ยวผมขอแกะออกจากกล่องนะ ตัวเครื่องอันนี้นะครับ จะมาพร้อมสาย ยู เอส บี ที่เป็น Type สามจุดศูนย์ นะครับ Type สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับ หรือสังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นสีฟ้า เห็นไหมจะเห็นเป็นสีฟ้านะครับ ทำไมถึงใช้ สามจุดศูนย์ ครับ ก็ สามจุดศูนย์ ตัวเนี้ยมันเป็นพอร์ตที่คอมพิวเตอร์ ในยุคปัจจุบันมีอยู่ทั่วไปแล้ว ตัวนี้เป็น สามจุดสอง แล้วด้วยครับ ก็คือจะส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วนะครับ สเปคของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่จะใช้ ก็ ที่ข้างกล่องนะครับ จะมีบอกอยู่แล้วว่าสามารถใช้สเปคคอมพิวเตอร์แบบไหนได้บ้างนะครับ ก็จะใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ตัว Mac โอ เอส ด้วยนะครับ Windows ก็จะเป็น Windows สิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ งานที่สามารถสแกนได้ งานที่สามารถสแกนได้คืออยู่ที่ ห้า เซนจนถึง สอง เมตร หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตั้งแต่ object เล็กๆ เป็นวัตถุนะครับ จนถึงสามารถสแกน มนุษย์ได้ สแกนคนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวเอามาเรามาพูดถึงสเปคของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ของเครื่องสแกนตรงนี้เลยครับ ที่จะใช้นะครับ ถ้าเป็น Windows นะครับ ก็จะเป็น ไอ ห้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็นพวก NVIDIA จี ที เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเป็น MacBook ก็เป็น MacBook Pro นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ย้ำนะครับ ปี สองพันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วก็ที่ตัวเครื่องครับ ก็สามารถจับได้นะครับ ถนัดมือนะครับ เด็กน่าจะใช้งานได้ ดีครับ ก็จะมีด้านบนนะครับ จะมีปุ่มนะครับสำหรับกดสั่งงานในการสแกน อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ กดนะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าเครื่องนะครับ จะเห็นว่ามี หนึ่ง มี สอง มี สาม นะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็น ไอ อาร์ นะครับ เป็นกล้อง ไอ อาร์ นะครับ แล้วด้านล่างตรงกลางนะครับ จะเป็นกล้อง อาร์ จี บี ครับ ก็คือสามารถสแกนสีนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นเลเซอร์ ไอ อาร์ นะครับ ก็ใช้ในสำหรับในการสแกนส่งถ่ายข้อมูลนะครับ อันนี้คือเครื่องสแกนนะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปทดลองการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสแกนนะครับ ก็เดี๋ยวเราสแกนในโหมดที่เป็นเขาเรียกว่า Object นะครับ การสแกนนะครับจะต้องถือเครื่องสแกนครับ เป็นแนวนอนนะครับ ส่วนจะเริ่มสแกนให้กดนะครับ ที่ปุ่มด้านบนของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มสแกนให้ดูนะครับ การที่จะเริ่มสแกนได้นะครับ ต้องขึ้นกรอบสีเขียวที่หน้าจอก่อนนะครับ กดที่ตัวเครื่องครับหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ปล่อยครับ จากนั้นเราก็เริ่มสแกนได้เลยนะครับ move ตัวเครื่องครับ หรือว่าจะ move ตัวชิ้นงานก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ถาดหมุนก็จะง่ายนิดหน่อยง่ายขึ้นครับในการสแกนครับ แล้วก็สแกนครับ ขยับขึ้นขยับลงนะครับ หมุนถาด ถ้าสแกนเรียบร้อยแล้วครับ กดที่ตัวเครื่องอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อเป็นการ confirm การสแกนครับ จากนั้นโปรแกรมเขาจะ process นะครับ โมเดลที่เราสแกนออกมาครับ เรื่องของสีด้วยแล้วก็เรื่องของตัว Object ด้วยครับโอเค เรามาดูที่หน้าจอครับ อันนี้ก็คืองานที่สแกนออกมานะครับ ขนาดของชิ้นงานตัวนี้อยู่ประมาณสิบห้าเซนครับ แล้วก็ทำการเปิดปิดนะครับ ดูที่สีของตัวชิ้นงานหรือว่าไม่สีก็ได้ครับ อยู่ที่ด้านขวาล่างนะครับ ปิดเปิดปิด texture ครับ อันนี้คือไม่มีสีนะครับ อย่างที่บอกครับความละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อย ไมครอนจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมครอนนะครับ ก็ผิวจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ จะเทียบกับรุ่นใหญ่อย่างเช่น iScan เอส อี หรือ iScan Pro ทู เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ จะเหมาะสำหรับการเรียนรู้นะครับ การใช้ในการเรียนการสอนสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็มาดูที่เครื่องมือครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ อันด้านสองอันที่สองนะครับ จากขวามือนะครับ ก็จะมีเรื่องของวิวต่างๆนะครับ ดูมุมมองต่างๆนะครับ หรือเราจะใช้คลิกขวาที่เมาส์ก็ได้ครับ หมุนดูนะครับ แล้วก็อันที่สามครับ ก็จะเป็นการปรับ brightness นะครับ ก็คือเพิ่มความสว่างให้ตัว object ครับ ก็คือเพิ่มความสว่างให้โมเดลมากขึ้นนะครับ ที่สีของชิ้นงานนะครับ ต่อมาคือ contrast ครับ ก็ปรับความเข้มนะครับ ของตัวสี ต่อมานะครับ ด้านล่างสุดก็คือเป็นค่าสีครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ส่วนอันที่สี่ครับ เป็นการคัดชิ้นงานครับ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ใช้เมาส์ครับ ลากเส้นตัดมาเลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงตัวนี้คือจุดที่เราคัดนะครับ เดี๋ยวลากเส้นให้ดูใหม่ ตัดนะครับ นี่คือส่วนสีแดงนะครับ จุดที่เราจะตัดนะครับ ถ้าไม่ต้องการตัดครับ แล้วก็ กดออกมาครับ yes ครับ confirm นะครับ การปิดไม่ตัดนะครับ ต่อมาคือการวัดขนาดครับ อันที่ห้าครับ ก็จะเป็นวัดจากจุด A นะครับ ไปจุด B สมมุติผมต้องการวัดนะครับ จากปลายเท้านะครับ จิ้มเลยครับ ไปที่ตรงปลายจมูก นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ ขึ้นไป เขาก็จะบอกระยะตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ วัดนะครับ ก็จะมีวัดในแนวเส้นตรงนะครับ กับวัดในแนวรอบของชิ้นงานนะครับ ก็ปักได้เลยครับ ปักเป็นหมุดนะครับ เขาจะวัดนะครับ เป็นส่วนอย่างนี้ เคลียร์ออกนะครับ สามหมุดนะครับ ก็จะวัดพื้นที่โดยรอบนะครับ เส้นรอบวงนะครับของชิ้นงานนะครับ โอเค ก็จะมีการ edit นะครับ มีการ rescan ก็คือกลับไปสแกนใหม่นะครับ ในโหมดอื่นๆนะครับ import งานเก่าที่เคยสแกนนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ save นะครับ เดี๋ยวเราไป save ครับ save นะครับ เราก็ สามารถ save ได้ทั้ง โอ บี เจ ครับ ก็คือสามารถสแกนสีได้ด้วย save เอาเป็นสีได้ด้วย คือไฟล์ โอ บี เจ นะครับ แล้วก็ไฟล์ เอส ที แอล ก็คือสแกนจะเป็น Object อย่างเดียวครับ ไม่มีสีของชิ้นงานนะครับ พี แอล วาย พี แอล วาย คือสแกน เซฟออกมาแล้วจะมีทั้งตัวสีแล้วก็ตัว Polygon ของ Mesh File ด้วยนะครับ ก็จะมีสาม type นะครับของเครื่องสแกน โอเคครับ โหมดต่อไปนะครับ เราสแกนในโหมดเขาเรียกว่าโหมด Head ครับ ก็คือสแกนส่วนแค่ครึ่งด้านบนของตัววัตถุนะครับ หรือตัว มนุษย์นะครับ หรือคนนะครับ สามารถสแกนได้นะครับ ขนาดที่ในการสแกนนะครับ ไม่น้อยกว่า แปดสิบคูณห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ เซนนะครับ ระยะห่างนะครับ จากตัววัตถุอยู่ที่ หกสิบ ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็เราเริ่มสแกนเลยครับ ทำมาเจาะที่ชิ้นตัวโมเดลนะครับ แล้วก็เริ่มสแกน นะครับ จะเป็นแค่ท่อนครึ่งด้านบนนะครับ ก็สแกนครับ มูฟไป นี่เดี๋ยวสแกนให้ดูแค่เป็นด้านหน้านะครับ เบื้องต้น แล้วก็หยุดครับ กดที่ตัวเครื่องนะครับ ทำการหยุด กดหนึ่งครั้งคือสแกน กดครั้งที่สองคือหยุดทำการสแกนนะครับ ทีนี้เรามาดูที่วัตถุครับ ตัวที่เราสแกนมานะครับ ก็จะเป็นท่อนครึ่งด้านบนนะครับ เปิดปิด ดูได้ครับ นอกนั้นเครื่องมือนะครับก็จะมีเหมือนกันเลยครับ เป็นวิวนะครับ เป็นการปรับ brightness ครับ contrast ครับ แล้วก็ตัวของเรื่องค่าสี นะครับ แล้วก็มีการคัด ตัดส่วนที่ไม่ต้องการครับ อันนี้ผิดด้านนะครับ หมุน ด้านนี้ นะครับ คัดได้เลยนะครับ ก็จะมีเครื่องมือคัดมาให้ การคัด ตัดนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ confirm ครับ การคัด select นะครับ ดูสีนะครับ โอเค ในโหมดของเรื่องสแกนเป็น head นะครับ ตั้งแต่ศีรษะของคนนะครับ จนลงมาถึงตัวส่วนหน้าอกนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวจะมาสแกนเป็นแบบ เต็มตัวให้ดูครับ ก็คือสแกนตั้งแต่ด้านบนศีรษะเลยนะครับ ลงมาจนถึงเท้านะครับ เราก็เลือกครับ เป็นโหมดที่เป็นเรียกว่า body ครับ จากนั้นก็นำตัวเครื่องสแกน นะครับ มาจ่อที่ชิ้นงานครับ แล้วก็กดนะครับที่ปุ่มสีฟ้านี้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วปล่อย ก็ทำการเริ่มสแกน นะครับ มุบขึ้นมุบลงครับ ขยับซ้ายขยับขวาต้องการสแกนจุดไหนก่อนนะครับ เราก็เลื่อนได้เลย นะครับ ด้านบน มาด้านข้าง เทคนิคการสแกนของวิธีการสแกนนะครับ หรือเทคนิคของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะสแกนลงไปตั้งแต่ด้านหน้าก่อนแล้วค่อยมาเก็บด้านบนด้านข้างนี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสแกนเฉพาะด้านหน้าให้ดูนะครับ ว่า สามารถสแกนได้นะครับ วัตถุที่มีความสูง ครับ ด้านล่างเราก็สแกนครับ ลงมาที่ปลายเท้า ขึ้นมาครับ เก็บ เก็บด้านข้างปลายเท้านิดนึง tracking loss นะครับ ให้กลับมาจุดเดิมก่อน นะครับ ขึ้นสีแดงแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ มาขาซ้ายขาขวาครับ โทษที ด้านข้างนิดนึงครับ ด้านข้าง โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ พอต้องการจะหยุดนะครับ กดที่ตัวปุ่มเครื่องสแกนนะครับ อีกหนึ่งครั้ง โอเค เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะปิดไฟล์ออกมายังไง ด้านหลังเราไม่ได้สแกนนะครับ ก็จะค่อนข้าง จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะปิดแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับที่เราไม่ได้สแกน ด้านหน้าครับ นี่ตัวโมเดลนะครับ เปิดปิดดูครับ ก็เครื่องมือมีเหมือนกันนะครับ ทุกโหมดเลยครับ โหมด Object เอ่ย Body เอ่ย Head เอ่ยนะครับ มีการเครื่องมือใช้งานนะครับ เปิดปิดสีปรับ contrast ปรับ brightness การตัดชิ้นงาน การวัดขนาดนะครับวิวต่างๆ เลือกดูมุมมองของโมเดลต่างๆ เหมือนกันนะครับ ทุกโหมดเลย โอเคครับ นี่โหมดของเรื่องการสแกนแบบ Body นะครับโอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มการสแกนที่เป็นใบหน้ากันนะครับ